โอเคอย่างนี้เลยพ่อ สดสด ชัดๆเลยพ่อ อันนี้ถามพ่อ เดี๋ยวจดข้อมูล นะพ่อนะ จดข้อมูล ทุกอย่างอันเนี้ย เพื่อนผมอ่ะพ่อ
อ่า
เขาชื่อคุณชัยปัญญา
อ่า
กับคุณแซค นะพ่อนะ
อ่า
เขาให้มาถามทุกอย่าง ว่า ความจริงของหลวงพ่อแดงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง นะพ่อเอาความจริงที่พ่อจำได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะพ่อนะ เขาจะได้ไปลงให้พรรคพวกในอินเทอร์เน็ต รู้ว่า เขาให้มาถามว่า อย่างที่สัมภาษณ์ไปเมื่อกี้นี่พ่อสกายแลบสร้างประมาณ600 ถึง 700 องค์ ใช่ไหมพ่อ
ว่าไง
พิมพ์สกายแลบอะพ่อ พิมพ์โรยแร่
อ่า
สร้างประมาณ600 ถึง 700 องค์
มันก็จำไม่ได้แล้วนะมันนานละเพราะว่าไอ้ผมเองก็ไม่มีให้อ่ะเพราะว่าอะไรมา
อ่า อืม
มันพักพวกคนมาเราก็ยกกล่องให้ไปเลยแล้วก็ไม่รู้ว่ามีเป็นกล่องแร่
เป็นโรยแร่
ก็ยกให้เขาไปหมดเลย
โอเค ก็สร้างประมาณ600-700 องค์
ประมาณนั้น
โอเคแล้วพิมพ์ตื้นที่มีจุด พิมพ์ ตื้น
ที่จริงถ้าเรารู้ว่าเป็นแร่เราไม่ให้หรอก
มีจุดนะพ่อ พิมพ์ตื้นที่มีจุดแดง
อ่า
อันนั้นพ่อสร้าง ประมาณ
แหมมัน
2-3 หมื่นองค์ถึงไหม
ก็จำไม่ได้นะ
เอาที่พ่อแบบโดยประมาณได้
อืม มันประมาณก็ ประมาณ20,000ได้นะ
ประมาณนั้น
คือ ไอเราเองเราก็ มันนานแล้วเกือบ50 ปีแล้วมันชักเลือน
อยากเลือนพ่อ
แล้วก็ ไอ้ส่วนที่
40 กว่าปี
ไอ้จุดแดงนะไม่มีความหมายอะไรหรอก
อืม
เพราะว่ามันอย่างนี้ เราใส่เต็มกล่องแล้วใช่ไหม
อ่า
เราก็ยกไปให้ ถ้าเจ้าคุณนอปลุกเสกให้สองครั้ง
อ่าอ่า อ่าโอเค
หลวงปู่แหวนสองครั้ง
ครับ ขอใกล้ๆเลยพ่อ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นพ่อก็เอามา คือ
เสร็จแล้วก็ เราก็ต้องไปคืนวัดเขาใช่ไหม
อ่าฮะ
ไอ้กล่องนั้นเราก็เปิด เปิดองค์ไหนสวยเราก็เอาไอ้หมึกเมจิ จุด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 เอาไว้
อ่าฮะ
ตอนไปคืนเอาไปส่งวัดเขาไอ้จุดแดงแล้วก็ เราเอาขึ้นมา
อ่าอ่าอ่า
เป็นของส่วนตัว
อ่าฮะ
เราก็แจกพวกก็ได้ไม่ได้เอามาขายมาเคยอะไรหรอก
อ่าฮะ
ทีนี้ไอ้คนได้ไปประสบการณ์เยอะเขามันก็นิยมนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นิยมเป็นรุ่นหนึ่งไปเลย
อ่าโอเค
แต่ที่จริงก็สร้างมาพร้อมกับไอ้พิมพ์ลึกกันละ
อ่าฮะแต่ไม่ทัน
ทีนี้ไอ้จุดแดงนั่นน่ะเราจุดของเราเอง
อ่า
เราจุดเพื่อ องค์ไหนสวยเราก็จุดเอาไว้แล้วเอามาเป็นของส่วนตัว
อ๋อ
ไอ้สวยนั่นเราก็คืนวัดเข้าไป
อ่าฮะ
คืนวัดเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ ไอ้คนที่ไปเช่าจากวัดมาบอกเอ๊ะไม่มีจุดแดงเนี่ย
อ่า
ก็วิ่งมาหาผม ผมบอกเอ้ยไปจุดเอาเองก็ได้วะ
อืม
จะจุดทักกี่ร้อยจุดก็จุดเอาไปได้
อ่า
บอกไม่ได้หรอกไม่ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
แล้วก็เอามาให้ผมจุดให้
<laughs> นี่องค์นี้ใช่ไหมพ่อแบบนี้ใช่ไหม
เนี่ยมันก็ต้องมาให้ผมจุดให้แม้องค์นี้สวย
อ่า อ่าเห็นไหม
องค์นี้สวย
ครับอ่า ขอนิดนึงพ่อโอเค
นี่ละนี่ละ
นี่อย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
องค์หลายหมื่นนะ
ใช่ไหมฮะ อ่าพิมพ์ตื้นโอเค
ผมยังไม่มีสวยอย่างนี้เลย
เราจะคุย <laughs> เราจะมาคุยกันถึงเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะพ่อนะแล้วก็คราวนี้ถามอีกนิดนึงคุณชัยปัญญากับหลานแซก นะฮะคุณจะได้ความกระจ่างทุกอย่าง อันนี้เป็นพิมพ์นนึกใช่ไหมพ่อ สมเด็จพิมพ์เล็ก
ไม่ใช่พิมพ์เล็กอ่ะ
อ่า อันนี้จะมีสองพิมพ์พ่อ
มัน เป็นพิมพ์ธรรมดานี่แหละ
อ่า อ่า
แต่ทีนี้มัน
พ่อชูนิดนึงพ่อชูอย่างนี้นิดนึง
ไอ้พวกนักเล่นก็บอกพิมพ์กรรมการแต่ผมก็เองก็ไม่รู้
อ่าอ่า ไม่รู้
พิมพ์กรรมการเป็นยังไง
อ่าอ่า แล้วก็อันนี้พิมพ์ลึกพิมพ์ของพ่อ
เนี่ย พิมพ์เล็ก
เขาเรียกพิมพ์สมเด็จวัดระฆัง ใช่ไหมที่พ่อบอกเพราะว่าที่สร้างพิมพ์ตื้นมานี้
ใช่
อย่างนี้คือมหารุ่นแรกไม่สวย
นี่รุ่นแรก ไม่สวย
พ่อก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพิมพ์นี้ แล้วก็เอาพิมพ์ของน้านึกมาช่วยกัน ตามนี้โอเคพ่อนะแล้วถามต่อไปเรื่อยๆคุณชัยปัญญากับหลานแซก คุณอยากจะรู้อะไรขอให้บอกนะ อยากจะถามอะไรก็เดี๋ยวบางทีผมจะ โทรศัพท์หาคุณ แล้วก็มีพระโมคคัลลา อันนี้พระโมคคัลลาพระสารีบุตรนี้ อันนี้ทันหลวงพ่อแดง สร้างไหมพ่อ
ไม่ทัน
ไม่ทันเหมื
ไม่ทันนะ
อน
ไม่ทันแต่ผงเก่าที่หลวงพ่อปลุกเสกเอาไว้อยู่ในโบสถ์
อ่า
ก็มาผสม
อ่าอ่า
เมื่อไปตรวจคุณภาพดูแล้วเท่ากันเหมือนกัน
อ่าโอเคให้มันไหนก็คือ แล้วก็แต่ นางพญาสมเด็จนางพญา
นางพญาทัน
ท่านหลวง ปู่ปลุกเสก
อันนี้ไม่ทันนะ
อ่า
อันนี้ไม่ทันนี่ไม่ทัน
อ่า อ่าเดี๋ยวพ่อ
แต่ใช่ เราไม่ต้องไปบอกเขาหรอก
อ่าไม่เราคุยกันตรงๆเลยพ่อ
ทันไม่ทันนะ
นะว่าเนี่ยเพราะนี่ถ่ายวิดีโออยู่เลย
อันนี้
เราไม่บอกไม่ได้พ่อเราจะต้องบอกทุกอย่าง
ขุนช้าง
คุณช้าง อันนี้ไม่ทันเหมือนกัน แต่ผง
ผงเก่า
ผงเก่าของหลวงพ่อแดงปลุกเสกแล้วแต่หลวงพ่อแดงไม่ได้กดพิมพ์ โอเค แล้ว
อันนี้สร้างที่โบสถ์เลย
นางพญาเนื้อ
ที่โบสถ์เลยจ้ะ
อันนี้เนื้อ
ที่ตีนตีกระไดเลย เป็นคนหล่อเองทำเองเนื้อชิ้นเงิน
เนื้อชิน เนื้อชินอันนี้ทันหลวงพ่อแดง ก็คือทั้งหมดที่เอาตรงๆพ่อ
ทัน
ที่ทันก็คือ สมเด็จ
นางพญา ปิดตา
นางพญาปิดตาเล็ก
เล็ก
โอเคนะพ่อ
ปิดตาเล็กกับทัน
แล้วก็ ผงโรยแร่ ทัน ทั้งหมด
ไอ้โรยแร่ ไอ้โรยแร่อย่างงี้มัน ไอ้เพื่อนกันน่ะเป็นอธิบดีกรมทรัพยากร เรียนมาด้วยกัน แต่มันไปเป็นอธิบดีที่เนี่ย แต่เราผมจำชื่อไม่ได้นะ
อ่า
มันก็เอามาให้ บอกเอานี่ผสมไปด้วยสิ เราบอกของมันมีน้อย
อืม
นะผสม
อ่า
ผมก็เอามาบดก็เวลาจะพิมพ์ก็โรย คลึงไปแล้วก็ ตบตบตบตัดเป็นท่อนๆแล้วถึงจะมาพิมพ์
อืม อืม
ก็ออกมาเป็นโรยแร่
โรยแร่ แต่ทีนี้
ไอ้โรยแร่เนี่ยผม
จะ จะเก็บไว้ใช้เป็นส่วนตัว
คือ
หรือ
มันมีน้อยอ่ะ
อ่า
มันมีน้อยไอ้ผมเองก็ไม่ได้เอาไว้หรอกให้เพื่อนไปหมดเลย
อืม อ่า
ทั้งกล่องเลย ไอ้เพื่อนก็
อืม
จำหน่ายจ่ายแจกหมด
ไป โอเค อันนี้ก็เรียบร้อย
ไอ้เจดก็ได้ไป2 องค์ไปประกวดได้ที่หนึ่ง
อ่า อ่า
องค์หนึ่งอีกองค์เขามาขอซื้อ
อ่า
2,000 ไอ้เจดไม่ขายเดี๋ยวนี้ยังอยู่นะ
อ่า <laughs> ยังอยู่ใช่ใช่อันนั้นปี2530ต้นๆนะว่านะที่ผมจำได้อันนี้คุณชัยปัญญา
ยังอยู่ อันนี้
กับหลานแซก เนี่ยเขาให้ผมถามทุกอย่างใช่ไหมว่า ยังไงไม่ทันอะไรแล้วเนื้อดินเผา
เรื่องดินเผาทัน
ทันไหมพ่อ เนื้อดินเผานี่ทัน หลวงพ่อแดงท่าน
คือเรื่องนี้นะ
ยังมีชีวิตอยู่
ผมมาเล่าให้ฟัง
ว่าไปเลยพ่อ
เติมที่จะเอาเนื้อผงเนี่ย ลงกุ
อืม
ทีนี้ไอ้พรรคพวกก็ค้านเนี่ยบอกถ้าเอาเข้ากุเละหมด
อืมฮึ
พระผงเนี่ย มันจะไม่เป็นองค์ละ
อ๋อใช่กลัวกลัวจะ
ใช่ไหม ทีนี้ก็ เราบอกก็มันก็ต้องเอาไอ้ดินเผาละ
อ๋อ
ดินเผา
อันนี้พ่อได้คุยกับหลวงพ่อแดงป่ะ
นะ
ได้คุยกับหลวงพ่อป่ะว่าจะสร้างดินเผาบรรจุกุ
ก็ต้องบอกท่านนะ
บอกท่าน
บอกท่านนะว่าจะเอาเข้าบรรจุกู
อ่า
แต่ไอ้เนื้อผงไอ้เนื้อผงธรรมดาเนี่ยนะ
อ่าฮะสี่สี
ถ้าบรรจุกูไปแล้วมันเละหมด
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
ก็เลยมาคิดตั้งเอาเนื้อชินเงิน
อืมฮึ
กับเนื้อก้าวชัยเนี่ย
อื
ดินเผาอะละพูดง่าย
มอ่า อ่าถ้ากลับก็คือเนื้อชิน
ๆ
กับเนื้อผงเอ้ย
เอาเข้าบุเอาเข้ากุ
เนื้อชินกับเนื้อดินเผา คิดว่าจะเข้ากุ
เอาเข้ากุ
อ่าโอเคโอเค
ทีนี้เอาเข้ากูไปได้สัก5 ปีก็โดนขโมยกุด
อ๋อ
มันมาขโมยขุด
อันนี้คือ ขุดเอาเนื้อดินออกมา
ก็เลยทางวัดก็เอาขึ้นมาหมดเลยไม่บรรจุแล้ว
อ่าก็คือเลย มาจุละก็เลยเอามาจำหน่าย ทางวัด อ่าโอเคแล้วก็ มีอะไรอีกไหมครับคุณชัยปัญญาที่คุณอยากจะทราบใช่ไหมอันนี้ก็โดยกระจ่างนะว่า จุดแดง ใช่ไหมฮะพ่อเนี่ย ประสงค์เจิมพรใช่ไหมฮะปัจจุบันอายุ87ปี ไม่เก๊นะครับแต่เป็นพิมพ์พระที่ ไม่สวย แต่เก็บไว้ส่วนหนึ่ง ก็คือให้เจ้าคุณนอปลุกเสก กับหลวงปู่แหวนปลุกเสก ผมเคยเห็นใบอนุโมทนาของพ่อปี 2516 กับ 2517 ใช่ไหมที่วัดดอยแม่ปัง แต่วันนี้พอดีชูโลหะพ่อไม่ได้เอาพกมาใช่ไหมฮะโอเคเลยพ่อ
เอาผงไปให้ด้วยนะเอาผงไปให้ท่านปลุกเสกให้ด้วยนะ
แล้ว ทุกอย่างนะพ่อนะ โอเคแป๊บหนึ่ง